สบายดีทุกคนสบายดีเนาะเนื่องจากฝนเซาตกแล้วเนาะทุกคน สะดาวก็สิย่างออกไปเบิ่งเครื่องของสิ่งที่สะดาวปลูกไว้เนาะว่าจะเป็นแบบใดทุกคนมื้อนี้ฝนตกมาแล้วโอ้ยโคตรดีใจหลายทุกคนสะดาวจะบ่ได้หดผักเนาะแล้วก็ออกไปเบิ่งผักเนาะว่าจะเป็นจังไดเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแฮงๆทุกคน จากที่สะดาวรอคอยมาหลายวันอยากให้ฝนตกมื้อนี้ก็ตกสมใจเนาะ ทั้งหมักเห็บตกเนาะทุกคนแล้วสะดาวก็จะออกไปเบิ่งผักว่าหมุนเบิดแล้วบ่จักเนาะเพราะว่าหมักเห็บตกก็หลายเติบเลยทุกคนแล้วก็เม็ดบักใหญ่บักใหญ่เนาะไปทุกคน ไปสวนกับสะดาวเลยเนาะแล้วก็จะไปลกเบี้ยผักป้าไว้ปลูกมื้ออื่นเนาะทุกคน หลังจากที่ฝนเอื้อนแล้วเนาะทุกคนสะดาวก็ออกไปสวนเนาะป้างาทองล่มลิใส่สวนผักหนองเนาะถึบผักเบิดอันนี้เนาะทั้งล่มแล้วก็มักเห็บพร้อมเนาะผักก็ออกมุนๆเด้ทุกคนมักเห็บถือกเนาะมันขาดใบมันขาดมันซ้ำเนาะทุกคน นี่อาการที่ถือมักเห็บตกเนาะทุกคนมันจะซ้ำแบบนี้เนาะหลังจากที่ฝนเอื้อนแล้วสะดาวก็จะออกมาเบิ่งนี่ผักเขาทางข้างก็สิมุนปะโถอีกเนาะเนาะอ่าโถ ทึบเป็นทึบเลยหลบมาในทางป่ากาแฟพุ่นเนาะทุกคนโอ้นี่นี่เนี่ยปลาซิว
เอ้ย
แต่ละเบ็ดมันหน่อย
ได้ที่เรียบร้อย
เบ็ดหน่อย
หันบ่คันมันมี
เอ
โอ้คันเบ็ด
ขันแต่ง ขันเบ็ดแต่งเห็นไหมโอ้แน่นละเออเบ็ดแต่งเออมักเบ็ดแต่งเด้ได้อยู่บ่เนาะไปตอดได้เว้ย
มันดึงอยู่เด้ฮะป้าฝนตกมามื้อนี้น้ำล้นทีบล้นแดนเนาะทุกคนสะดาวได้มาฮอดสวนเลยเนาะซุ่มเย็นซุ่มเย็นสมใจเนาะแห้งจะคอยทุกคนน้ำล้นออกสิทางเลยเนาะพู้ไหลออกไปทางทางพุ่นเนาะอืมสิไหลไหลเข้าผักแล้วนี่เนาะ ใสขึ้นมาทันทีใบแบะใบกองออกเนาะ ตื่นน้ำฝนเนาะทุกคน ต้นที่ฝนบ่ตกทุกคน ผักสะดาวตายเป็นเดินเป็นเดินเนาะ แดดแดดเนาะ ที่สะดาวปลูกมื้อนั้นเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแล้วทุกคน ปลูกกับน้องสองคนเนาะ ปลูกนำ หดนำ ยั่งท่อนำเนาะ เฮ็ดเทื่อละน้อยละน้อยเนาะ แดดแฮงแท้แฮงว่าเลยทุกคน ผักสะดาวตายเนาะ ยังบ่ยอมทุกคน ไปหาเล็มเอาเบี้ยมาใส่ใหม่เนาะ ล่าสุดก็จักสิลกแล้วหรือบ่เนาะทุกคน ลกผักหาก็ได้ห้าร้อยหกร้อยกกเนาะ ตกมาอีกแล้วทุกคน ฝนก็ได้เนาะ ปุกปักปุกปักอยู่เนาะ เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ สะดาวก็ออกมาคนเดียว งวกซ้ายงวกขวาอยู่เนาะ ค่ำแล้วเนาะทุกคน สะดาวลกเบี้ยไว้ได้พันหนึ่งเนาะ แล้วก็จะกลับมื้ออื่นเช้าสะดาวจะลุกมาลกใหม่ แล้วก็ผู้ดีปลูกต่อเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาปลูกผักนำกันเนาะทุกคน ไปเมื่อก่อนบัดนี้มื้อนี้ เอาเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาปลูกผักที่เราลกเบี้ยไว้เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนเนาะ มาปลูกกับน้องสองคนตาเปียกทุกคน เด้ เอ้ ให้น้องยายปุ๋ยรองพื้นเนาะ แล้วส่วนสะดาวก็จะยายตำหลังเนาะทุกคน แล้วจากนั้นก็จะมาปลูกกันเลยเนาะว่าจะได้ส่ำใดมื้อนี้ จะแล้วบ่หรือบ่เนาะทุกคน มาลุ้นนำกันเนาะ
หมูประตูแดงๆของว่า คือสิเหงาๆ บ่ค่ะกินกินนม ได้บ่ หาสุดมือ
มันเองก็หลายพอแห้งแล้วเนาะ
ต้นเฮ็ดจั่งใด
ถ้ามันตั้งโตดี อีสาน
ลงจักช่วยเพิ่น
เท่าได้อีพอขาย
แล้วเนาะทุกคนล่าสุดบ่แล้วซะเนาะเบี้ยบ่พอสะดาวเลยลกเบี้ยเพิ่มเนาะทุกคนไว้ปลูกมื้ออื่นต่ออีกเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ร้านก็มื้อไอเนาะ สะดาวบ่กล้าอยู่ผู้เดียวก็เมื่อนำอีกได้แต่ส่ำนี้เนาะ ส่วนที่เหลือยังยังอยู่บ่อนสิปลูกเนาะ อ่ะผู้ดีปลูกมื้อต่อๆไปเนาะ เบี้ยเบิดก่อนเนาะทุกคนเลยบ่เต็มซ้ำเนาะ ค่ำก่อนเลยเนาะ ตะเว็นตกดินเลยเนาะ